มาเห็นในคลิปที่สองนี่ เป็น อี พี ที่สิแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดในการเฮ็ดบั้งไฟเลาฟาง ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมวางไว้เบิดแล้วครับ เดี๋ยวสิไล่ไปทีละชิ้นว่า ชิ้นนี้เอาไว้เฮ็ดหยัง ชิ้นนี้เอาไว้ทำหยัง แบบนี้เอามาเพื่อหยังเนาะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากชิ้นดำๆนี่พี่น้องคงจะฮู้ครกครับ เอามาตำมือ สากไงไม่หยังบ่ฮู้ครับ แต่ว่าหนัก นี่ครับ อุปกรณ์ในการตำมือ ตัวนี้อันดับแรกเลย ไล่ไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง ฟืนครับผ่าไว้แล้ว ไม้ลิ้นฟ้าครับแห้งๆผ่าตากแดดไว้ อันนี้ยังบ่ทันเผาเด้อ เผาแล้วมันสิเป็นจังไดเผาแล้วมันสิเป็นจังซี่นั่นเห็นบ่เป็นถ่านคือกัน มันก็สิเป็นถ่านที่เบานะครับ นี่ครับคือบ่โฟกัสนี่แหละครับ นี่ครับหักเปาะเปาะเห็นบ่เบามากๆเลยครับ อ่าเฮาเผาเฮาเผาจังไดเฮาก็วางเผาใส่สังกะสี วางเผาใส่สังกะสีแล้วก็พอมันเป็นถ่านแดงอุ้ยย้อยแล้วก็นี่ครับ เปิดไหครับ เทลงในไหครับ ใส่ผ้ากับดินอัดไว้ครับ ทิ่มไว้โดนเติบ เดี๋ยวมันก็ยุบแล้วก็สิออกมาเป็นถ่าน นี่ครับไฟเอาวางไว้ก่อนเนาะขออธิบายก่อนไล่มาถึงกระดาษปูนนะกระดาษปูนนี่สำคัญเลยในการเฮ็ดบั้งไฟเลาฟางเข้าบั้งเดี๋ยวสิมี อี พี ที่ต้องใส่กระดาษปูนครับว่าผมเอามาใส่เฮ็ดหยังมีไม้ไม้ไว้เฮ็ดหางครับไม้ไผ่เสียงไผ่บ้านเฮานี่ละนี่เอาลำแก่ๆครับอย่าให้มันแห้งหลายก็ได้ครับ ตากผ้าตากไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ ฟางแน่นอน ผมใส่ฟางขอนแก่นพลาสติกครับ บอกเบิดทุกยี่ห้อบ่มีกักคลิปนี่ผมใส่หยังผมบอกเบิดขี้เกียจอ่าตามาบินครับซื้อมาเป็นลังมักบ่มักกาบกล้วยกาบกล้วย แผ่นใหญ่แห่งดีแห่งสวยงาม ยิ่งชอบอ่าอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้มีหยังแน่ไม้บรรทัดครับ เขียวๆนี่เป็นอ่าเอาไว้ร่องทำงาน วาล์วทำงานนี่แหละครับ เกี่ยวกับกระดาษ ห้องตัดกระดาษห้องหยังใส่ตัวนี้ได้ เขาเอิ้นหยังวะยางผืนหยังวะตัวนี้เป็นปากกาจับชิ้นงานครับ มีประโยชน์หยังยามเฮาตัดไม้ยามเฮาแทงแทงหู้ครับ ผมใส่ตัวนี้ครับ ผมบ่ดันน้ำเสาน้ำหยังได้มืนเกิดเห็ดของไฟเฮาเสียหายได้ เลื่อยตัดเหล็กครับ แน่นอนเอาไว้ตัดไม้ไผ่ครับ กลอนครับ เอาไว้ดัดหางครับ ตะไบครับ งานไม้ไผ่บ่ขาด ไว้เฮ็ดหางครับตะไบสองครับเป็น ของเส้นเฟกครับ สามสิบห้าใบเอาเฮ็ดตะไบครับ เป็นใบเรือตะเล็กแหวนครับ ใส่เถียด เหล็กกันหม ครับ เจียแล้ว ครับเฮ็ดเป็นเหล็กแหลม กระดาษทรายครับ ถอดออกจากหัวหมูนะครับ ต่อใส่กับน็อต เอาไว้ถู ไม้ไผ่หรือถูเหล็กครับให้ สนิมออก ไฟแช็ก แน่นอนห้ามขาด ท่อ พี วี ซี เอามาหยังเอาไว้ม้วนบล็อกครับม้วนสากครับ สากเอาไว้อัดมือ หลังจากเขาม้วนตัวนี้แล้วเดี๋ยวสิมี วิธีการทำครับที่บอก กรรไกร เมจิก ยางน้อย ตลับเมตร กระดาษกาว คัตเตอร์ ใบคัตเตอร์ครับนี่ครับ มีดบาง มีดเหลาไม้นี่ครับมีดโกลนไม้ครับ ค้อน มีดเอาไว้ผ่าไม้ แล้วแต่ชอบครับ ค้อนเอาไว้อัดบังไฟอัดมือครับไว้ตีสากครับ ตัวนี้เป็น หินฝนมีด ห้ามขาด ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ลวดครับ นั่นแหละครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ ในกรรมวิธีในการ ปรุงมือ กะ เดี๋ยวสี นี่ เปียกเอ่อกล้วยนวลเปียกกล้วยนวลมามาเสริมอีกนะครับเนี่ยครับทีมยุหันครับนั่นครับเปียกกล้วยนวลเห็นบ่ เออ มันเห็ดให้มือเขาแห้งขึ้นครับเป็นความเสื่อของโบราณ จักมันแมนแท้บ่ นี่แหละครับอุปกรณ์ กสิมีเบื้องต้นประมาณนี้ น่าจะบ่ขาดอ๋อลืมลืมลืมเถียดดินครับเถียดดินดิน เป็นดินพ่นครับ เถียดดินพ่นสิมีดินแดงกับดินเหนียวครับผมเอามาผสมสองดินครับ ดินแดงกับดินเหนียวแล้วก็ เปลือกไม้อะล่างครับอันนี้มันแห้งแล้วเด้อมันต้องใส่แบบเปียกๆ ปาดออกมาจากต้นใหม่ๆเลยครับ กรรมวิธีในการผสมเถียดเดี๋ยวผมจะสอนเป็น อี พี ไปครับ มื้อนี้นี่แหละครับแนะนำอุปกรณ์ โอเคครับ หวังว่าที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องครับ บ่จำเป็นต้องหลายปานนี้ก็ได้ครับอาจจะเฮ็ดได้คือกันแต่ว่ามีไว้ก่อนครบไว้ก่อนดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ